ปีชง 2567 ปีมังกรไม้ หรือที่เรียกกันว่า ปีมะโรงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาเกี่ยวกับ ปีชง 2567 นี้ อาจารย์ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาด สาระดีๆเกี่ยวกับฮวงจุ้ยและดวงชะตานะคะ ปีชง 2567 ปีมะโรง นักกษัตริย์ที่จะถูกชงเต็มๆเลยนะคะสำหรับปีชง 2567 นี้ก็คือ คนเกิดปีจอ จะถูกชง 100% นะคะ ถูกมะโรงชงเต็มๆค่ะ ส่วนที่มี ชงร่วมถูกชงร่วมนะคะก็จะเป็นคนเกิดปีมะโรง ฉลู และมะแมค่ะ ส่วนในทางจีนอีกอันนึงที่ถูกชงสัก 50% นะคะ ก็คือนักษัตริย์เถาะก็คือคนเกิดปีเถาะค่ะ อันนี้จะถูกให้นะคะหรือเขาเรียกว่าให้ร้ายถูกให้ร้ายนะคะ ส่วนปีฉลูนอกจากสำเฮงหรือชงร่วมแล้วก็ยังมีในส่วนของเขาเรียก ถูกชงอีก จาก 75 ก็ 25% ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ถูกชงในเรื่องของผัวด้วยก็คือการแตกแยกขัดแย้งกันนะคะ อันนี้ก็จะมาลงรายละเอียดกันต่อไปนะคะ คนเกิดปีจอ ถูกชงโดยตรงค่ะ 100% ผลกระทบนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน และที่อยู่อาศัย จะต้องเดินทาง และเคลื่อนไหวมากขึ้น ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ และมีเกณฑ์ญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วย เสียชีวิต การเงินเสียหายค่ะ คนเกิดปีมะโรง ปีฉลู ปีมะแม เป็นชงร่วมนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความวุ่นวาย ขัดแย้งกันเอง เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ผลประโยชน์ อุปสรรคก็จะเกิดขึ้นมากมาย รวมถึงการจะถูกเบียดเบียนเงินทองจากผู้อื่น ทำให้เกิดความเดือดร้อน โดนคนอื่นมาแย่งผลงาน แย่งโชคลาภ และ ระวังตัวเองจะสร้างปัญหาด้วยค่ะ คนเกิดปีเถาะ จะถูกชง 50% ก็ไม่มากมีผลกระทบก็คือ จะถูกคนอื่นให้ร้าย เอาเรื่องของเราไปพูดในทางที่เสียหาย ว่าร้ายนินทา ใส่ความ ทำให้เกิดความหงุดหงิดวุ่นวายใจค่ะ คนเกิดปีฉลู มีผลกระทบนอกจากเรื่องวุ่นวายตามที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว คนเกิดปีฉลูยังมีเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งที่ทำให้ถูกหมางเมินกัน เกิดความเข้าใจผิดกัน ความสัมพันธ์ก็จะจืดจาง โดนคนมาแยกโชคลาภไปด้วยค่ะ วิธีแก้ชง สำหรับนักษัตรที่กล่าวมาข้างต้น ก็สามารถที่จะไปหาซื้อ จี้ละกาหรือไก่ มาสวม เพื่อแก้ชงได้นะคะ วิธีที่สองก็คือแก้ที่ตนเอง ด้วยการมีสติ ไม่ทำอะไรเสี่ยงๆที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ เช่น การไม่ขับรถเร็ว ไม่ขับรถประมาท เมาไม่ขับ ไม่โมโหหรือเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวทำอะไรโดยขาดสติ ข้อที่3ก็คือ ไปไหว้แก้ชงตามวัดต่างๆ ข้อที่4ทำบุญทำทาน ปล่อยสัตว์ บริจาคโลงศพ บริจาคเลือด หรือการทำบุญอื่นๆ 5. ไม่ควรที่จะลงทุนอะไรที่ต้องใช้เงินทุนมากในปีที่เป็นปีชงนะคะ เหล่านี้ก็สามารถที่จะ แก้ให้ทุเลาลงได้ หรือไม่เกิดขึ้นเลยในเหตุร้ายต่างๆค่ะ สนใจปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน อาคาร สำนักงาน ร้านค้า กับอาจารย์จูน หรือ ดูฤกษ์ยามมงคล เลือกบ้านเลือกที่ดิน หรือออกแบบแปลนบ้านใหม่ ให้ถูกหลักฮวงจุ้ยก่อนการก่อสร้างและตรงตามความต้องการ ดูดวง สนใจติดต่อโทร 0816492670 หรือแอดไลน์ QR Code ด้านล่างนี้นะคะ